One, two, three, come on!
สวัสดีครับที่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม สาม กันนะครับ เรื่องกราฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้า สิบเก้า นะครับ ต่อไปเรื่องข้อที่สี่นะครับกำหนดนะครับรูปสี่เหลี่ยม A B C D ในระบบพิกัดฉากดังรูปนะครับ โจทย์ถามว่าถ้าเขียนกราฟของสมการ สอง วาย ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสอง ลงบนระนาบในระบบพิกัดฉากนี้ แล้วจุดตัดของกราฟในสมการนี้กับรูปสี่เหลี่ยม A B C D อยู่ในจตุภาคใดครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ถามว่านะครับ กราฟเส้นตรงนะครับ ตัดกับสี่เหลี่ยมอยู่ในจตุภาคใดนะครับ เริ่มต้นขออธิบายคำว่าจตุภาคก่อนนะครับ ซึ่งจตุภาคนะครับก็จะมาจากการที่มีเส้นตรงนะครับของ x กับ y นะครับ มาตัดกันนะครับนะครับ ก็จะเกิด อยู่สี่ส่วนนะครับ หรือว่าสี่จตุภาคนะครับ ซึ่งจตุภาคที่หนึ่งกำหนดให้อยู่บนขวาแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษมาจากว่า quadrant นะครับ จากนั้นจตุภาคที่สองเขาก็วัดทวนเข็มไปนะครับ เพราะฉะนั้นจตุภาคที่สองก็จะมาอยู่ตรง บนซ้ายนะครับ แล้วก็จตุภาคที่สามก็อยู่ล่างซ้าย จตุภาคที่สี่ก็อยู่ล่างขวาแบบนี้นะครับ นี่คือจตุภาคหนึ่งถึงสี่นะครับ จากนั้นก็มาดูกันครับว่าสมการเส้นตรงที่ให้มานะครับ จะตัด สี่เหลี่ยมที่ A B C D อยู่จตุภาคใดนะครับ เส้นตรงที่ให้มาคือ สอง วาย นะครับลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสอง นะครับ การสร้างกราฟเส้นตรงนะครับ เราก็หา สอง จุดก็พอนะครับ นั่นคือหาจุดตัดแกน y แล้วก็จุดตัดแกน x นะครับ ซึ่งจุดตัดแกน y นะครับ เราก็จะแทน x เป็นศูนย์นะครับ เราก็จะได้ สอง วาย นะครับ ลบกับสามคูณศูนย์นะครับ เท่ากับ สิบสอง ซึ่งสามคูณศูนย์ก็จะได้ศูนย์นั่นแหละนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ y นะครับ เท่ากับ สิบสอง นะครับ สองคูณอยู่ก็ย้ายไปหารนะครับ ก็จะได้หกนะครับ ดังนั้นจุดตัดแกน y นะครับ ก็จะได้ศูนย์กับหกนะครับได้หนึ่งจุดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับหาอีกหนึ่งจุดนะครับ หาจุดตัดบนแกน x นะครับ จุดตัดบนแกน x ก็แทน y เท่ากับศูนย์นะครับอ่าเราก็จะได้ สองนะครับ y เป็นศูนย์นะครับ ลบกับ สาม เอ็กซ์ แล้วก็เท่ากับ สิบสอง นะครับ ซึ่งสองคูณศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะครับ ดังนั้นลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสอง หรือ x เท่ากับ สิบสอง หารด้วยลบสามนะครับ ก็จะได้ลบสี่นะครับ ดังนั้นจุดตัดแกน x ก็คือลบสี่กับศูนย์นะครับ เมื่อได้จุดตัดแล้วก็มา วาดบนกราฟพิกัดฉากเดียวกันนะครับ จุดตัดแกน y ก่อนแล้วกันครับศูนย์กับหก x เป็นศูนย์ y เป็นหกจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตัดแกน x นะครับ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์นะครับ x เป็นลบสี่อยู่ตรงนี้นะครับ y เป็นศูนย์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับงั้นก็ลากนะครับสองจุดนี้นะครับ หากันนะครับ จะเกิดจุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตัดกับ A B C D นะครับ ก็จะได้สองจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในจตุภาคที่สองนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อที่สองนี้นะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.